สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Axie Infinity ครับ และวันนี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้ว ก็ยังคงอยู่กับทีมของผมทีมเดิมครับ รถถังฝั่งพระนคร แต่วันนี้เป็น อี พี ต่อเนื่องแล้วกัน เป็น อี พี พิเศษที่เราจะเอาทีมรถถังฝั่งพระนครไปปะทะกับทีม Terminator ครับ เนื่องจากว่าเมื่อผมขึ้นมาเล่นอยู่ในช่วง rank แต้ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยเจอ Terminator เยอะมาก แล้วก็ทีมเราเหมือนจะแพ้ทางบ้าง แต่ก็ยังมีโอกาสชนะได้ในบางเกม วันนี้เนื่องจากว่า replay ล่าสุดเนี่ย มันเจอ Terminator เยอะมาก ก็เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูทั้งเกมที่แพ้และชนะนะครับ แต่ก่อนอื่นสำหรับทีมผมตอนนี้มีการอัปเดตตัวหนึ่งตัวนั่นก็คือน้องพืชตัวนี้นะครับผม เป็นพืชแท้งที่มีรองเท้าแตะแปะหลังพร้อมกับเขากวางอยู่ข้างหน้า ก็จะรีวิวทีมคร่าวๆแล้วกันว่าทีมเนี่ยมันพอสู้กับ Terminator ได้นะแต่ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการ์ด จังหวะการนับจี้ การเก็บจี้ แล้วก็ skill play ด้วยนะครับผม ก็ทีมที่ใช้เริ่มจากน้องก่อนเลยนะครับผม น้องพืชตัวหน้า ตัวเนี่ยผมไปเจอในตลาดตอนราคามัน ศูนย์จุดศูนย์แปดหก เองมั้ง ก็เลยอุ้มมานะครับ เห็นว่า skill เนี่ยมันเข้าทางทีมผมเลย ผมต้องการพืชที่ทำ damage ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี skill รองเท้าแตะครับ Bug Splash อ่า มี Vegetal Bite มี Branch Charge แล้วก็มี Carrot Hammer นะครับผม ไอ้สองอันเนี้ยมันสามารถ burst tank ได้ burst Reptile ได้ ถ้ามันอยู่ถึงนะ <laughs> แต่มันเป็นตัวแดงด้วยไง มันอาจจะตายก่อนนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างบาง แต่ว่าเป็นตัวแท้งที่ทำ damage เลือดก็เริ่มต้นมาค่อนข้างน้อยนะครับผม พวก part ต่างๆก็อาจจะมั่วๆนิดหน่อย ถ้าอันนี้เป็นป๊อปปี้นะ ถ้าดวงตามันเป็นพืชนะ ก็อาจจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะ อันนี้ถือว่าเลือดน้อยแต่ว่าแรงครับผม อ่ะ เอ้า กดผิด ถัดมาครับผม ปลาที่ผมใช้ยังเป็นปลาที่ผมซื้อมาตอนเริ่มเล่นเกมครั้งแรกเลย นั่นก็คือปลาหลวงนะฮะ อันนี้ก็จะยืนกลาง มี Perch มี Leaky Fish มี Star Shuriken แล้วก็มี Upstream ครับ เป็นปลาเพียวหก speed เต็ม max เลข ไอ ดี ก็ค่อนข้างต่ำนะฮะ อันนี้รีวิวคร่าวๆ อ่า แล้วก็พืชตัวสุดท้ายครับ เป็นผมตั้งชื่อให้มันว่า No One Kotaro Backline นะครับผม ก็คือตัวนี้มันมีแท้งก็คือเป็นฟักทอง แล้วก็มีโคทาโร่ เอาไว้เกณฑ์จี้ แล้วตัวมัน speed ค่อนข้างต่ำนะครับผม จริงๆก็ดูได้จากรีวิว อี พี สิบสอง ได้เลยฮะ อันนี้พิกกี้แท็บครับ ฟัก เอ้ย ไม่ใช่ฟักทอง ต้องบอกว่าเป็น อ่า แคคตัส หรือว่ากระบองเพชรเนี่ยแหละ หม่งแรงมาก ถ้ามันได้ออกตัวสุดท้าย แล้วก็ Tiny Swing ครับผม หางไดโนเสาร์ หลังจาก turn สี่นะครับ คือ turn ห้าขึ้นไปเนี่ย ฟาดรุนแรงมาก เลือดก็ค่อนข้างเยอะ speed ต่ำ เหมาะกับ เหมาะกับทีมนี้สุดๆเลยนะฮะ ด้วยสอง skill นี้ ปึ๊บไปเดี๋ยวเราจะไปดู replay กันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูเกมนี้ก่อนละกันเจอเป็น Dust Terminator นะ ปึ๊บ มาถึงการ์ดปลาเราขึ้นนะ มาบเขาให้เกี่ยวไปหนึ่งที เขาจะทำลายจี้เรานะโชคดีที่ไหวตัวทัน ไหวตัวทันก็เลย ก็เลยให้แท้งตัวหน้าเนี่ย เอารองเท้าฟาดหน้าพร้อมกับขโมยจี้กลับมาหนึ่งนะ มาและจังหวะนี้นะครับผม เราก็รู้ว่าเราอาจจะยังไม่ตาย เราก็เลยเล่นแพน เพื่อ burst ตัวหน้าไปอีกทีหนึ่ง เอาจี้มาปุ๊บรอบนี้ไม่ได้จี้ครับเขาใช้หมดเกลี้ยงแต่ว่าเรา critical ไปนะ ปุ๊บอ่าดาวกระจายไปหนึ่งอันเก็บแท้งได้ครับเราก็เสียแท้งไปเหมือนกัน แล้วก็มงไปหนึ่งที ออกเป็นตัวสุดท้ายจะแรงเป็นพิเศษนะฮะ อันนี้ก็ สวิปไปสองทีนะไม่ใช่สวิปสิ ปะโค้ยนะใช่อ่างปะโค้ย และด้วยความที่ speed เขาเยอะกว่าเรานะครับผม ก็ขโมยจี้มา อันนี้ก็ลองเอาปลาเกี่ยวไปดูครับผม กะว่าปลาน่าจะโดนไม่ตายนะ เราก็จะต้องเก็บจี้เวลาเจอ Terminator เนี่ยเราต้องพยายามเก็บ Energy เอาไว้ให้เยอะนะ อันนี้ผมตัดสินใจเล่นปลาครับ เพื่อที่จะยอมให้ปลามัน stun แต่ว่าให้เคลียร์เปลือกหอยไปก่อนเพื่อที่ พืชตัวหลังเนี่ยเราจะได้อัดเข้าเต็มๆอะ มาเข้าให้ มาเข้าให้ อ่าตอนนี้เราเลือดเต็มเขาเลือดปริ่ม ผมสามารถเล่นแบบใจเย็นได้นะครับผมก็เดาว่าเขาจะทิ้งช้อมมาผมก็ใส่ ฟักทองไปหนึ่งใบ แล้วก็เกณฑ์ Energy เพื่อที่ตาหน้าผมจะได้เล่นสี่ใบ เอาชนะชัวร์ๆนะ เนี่ยเราก็จะเล่นแบบ เผื่อเขาทิ้งช้อมมาแล้วก็เผื่อเรา stun เราก็จะใช้ การ์ดศูนย์สลับกันกับ damage นะครับผมแต่นี่เขาไม่ได้ทิ้งช้อม ปึ๊บ ผมก็แคคตัสมงไปก่อนเพื่อทำให้เกราะแตกแล้วก็เอาฟักทองมากั้นนะครับ แล้วก็มงไปอีกหนึ่งที เรียบร้อยฮะ อ่าครับมาดูเกมที่แพ้บ้างนะ อันนี้คือ น่าจะแพ้ตั้งแต่การ์ดขึ้นแล้วละ เขาได้เกณฑ์แล้วก็ดูดจี้ อันนี้มาถึงจี้เขาขึ้นนำเราไปก่อนครับผม แล้วก็กดข้ามไปทั้งคู่รอบนึง อันนี้ผมตัดสินใจล้วง แต่ว่าล้วงไม่ได้นะครับ เขา กดการ์ดทุกตัวก็เลยเข้าไปที่ตัวหน้าเต็มๆ นี่ฮะ ก็พยายามจะรีบเคลียร์แท้งเขาให้ได้ ผมก็จำไม่ได้นะว่าแมตช์นี้ผมแพ้ยังไง น่าจะเป็นช็อตนี้ที่ปิดไม่ได้มั้งฮะ ปิดได้ไหม อืมก็ปิดได้นี่นะ อ่า เราก็ปิดแท้งเขาได้ครับ อ่า แล้วเขาก็ตีแท้งเรามา ตายไหมเนี่ย ตายครับผม Terminator ซ้ำ เรียบร้อยฮะ แล้วก็ อ่า เกณฑ์ Energy ไว้ก่อน <laughs> ไอ้พืชตัวสุดท้ายเราเนี่ยกัดใครก็ได้จี้นะ เพราะว่า speed มันต่ำมากอะ อันเนี้ย พอเราไม่เล่นแล้วเขายังเหลือสองตัวเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแพ้ฮะ เรา เราไม่สามารถรีบเคลียร์ได้ พอเราไม่สามารถรีบเคลียร์ได้เนี่ย เกมก็ จะค่อนข้างสุ่มเสี่ยง เพราะว่าเราจะจี้เหลือน้อยนะ อ่า นี่มาวัดกันเราเหลือห้าจี้ อ่า เล่นยังไงดี เล่นยังไงดี เขาก็ตัดสินใจทิ้งช้อมมานะ พร้อมกับมี เปลือกหอยมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมตีเข้าไปก็จะไม่เข้าสองดอก แต่ผมก็จะเรียง damage ให้มัน เน้นๆหน่อยนะ ปรับเข้าให้ <laughs> อันนี้เขาดันใส่เกราะมาเยอะเกินพิกัด อันนี้เขาไม่ทิ้งช้อมนะ แต่ว่าเรา เราไม่รู้ไง เราก็เลย ตัดสินใจเล่นสลับไปสูตรเดิม แล้วก็เกณฑ์ Energy มา โอ้ย Critical ฮะ แต่จังหวะเนี้ยพอเราจี้ไม่เหลือใช้สี่ใบได้เนี่ย เราก็จะ เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะ เพลียงพล้ำ น่าจะตายเพราะโดนบัตรมูล <laughs> แล้วเกาะเขาก็เยอะมากด้วย เออ เออ พาไปด้วยไม่ได้นะ พาไปไม่ไหว <laughs> ตายไปก่อน แต่ก็เกือบลากไปได้อยู่นะเนี่ย อ่ะมาดูเกมนี้ครับ เจอแบบว่า Plant Reptile Dust Terminator ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยเลยนะ ทีมเขาแบบถึกมากๆทุกตัวเลยฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าพืชของเราเนี่ย มันเป็นพืชที่สามารถ burst damage ได้นะครับ ก็เลยพยายามอัด damage ให้ได้มากที่สุด เนี่ย ก็ตีเข้าไปมาพอให้ ร้อยกว่ากับร้อยสามสิบกว่า อ่า อันนี้เราโดนเปลือกหอยฮะ <laughs> เราโดนเปลือกหอย มาพอให้ อ่า แสงเราแตกไปแล้ว เราจะต้องรีบเก็บไอ้นี่ให้ได้นะ จะต้องรีบปิดพืชของเขาให้ได้ให้ไวที่สุด เอื้อ เกี่ยวไปเบาๆ ปิดสตันไปฮะ เขาก็โคทาโร่มา แล้วก็ห่างดุกดิก ในจังหวะนี้ฮะ เขาไม่เล่น เขาก็เลยโดนผมเอาปลาปิดไป ผมต้องเริ่มพยายามเก็บจี้แล้วนะ แต่ว่าพอเราเห็นแล้วเนี่ยคือ ปั๊บ <laughs> การ์ดขึ้นมาสี่ใบเลยลองล้วงดูซิ แล้วปรากฏว่าการล้วงครั้งนี้สำเร็จฮะ นี่คือลูกเล่นของปลาล้วงในการชนะ Terminator ได้นะ เพราะสี่ใบแล้วมี Fish Hook ด้วยเนี่ย มันจะสามารถเก็บ Terminator ที่เลือดแบบต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ได้นะ อ่ะ อันนี้เราก็ชิลแล้วฮะ กัดจี้รอใช้สี่ใบ แล้วเราสามารถเล่นแบบใจเย็นก็ได้หรือแบบ aggressive ก็ได้นะ ถ้าใจเย็นก็ใช้ฟักทอง สร้างเกาะหนาๆ แล้วก็โคทาโร่เกนจี้ไปก่อน อันนี้เราก็ทำการเกนจี้แล้วก็ไทนี่ไปสองทีเลย เนื่องจากว่าคิดว่าเขาอัดมายังไงเราไม่ตายอยู่แล้วนะ แล้ว turn หน้าเราก็จะมีสี่จี้ด้วย ก็จะเลือกแบบฟักทองก็ได้ อันนี้ชนะได้เพราะการล้วงนะครับผม จังหวะดี มา มาดูเกมสุดท้ายกันครับ ที่ผมทำคลิปนี้มาเพื่อตั้งใจนำเสนอเลย ผมเจอสาม Terminator ไว้เพื่อนๆ pause ก่อน <laughs> แต่ละตัวนี่คือครบสูตรเลยนะฮะ แต่ว่าสองตัวหน้า speed สามสิบเก้า ตัวสุดท้าย speed สี่สิบสอง แล้วก็ของผมก็โชคดีที่มีเอโคทาโร่ speed สามสิบสาม สามารถเกณฑ์จี้ได้ตลอดนะครับ ก็ดูแล้วกันว่าผลออกมาจะเป็นยังไง จะเหนื่อยแค่ไหนนะ turn แรกเขาไม่เล่น แล้วการ์ดเราขึ้นมาแบบได้ซีเรียสขโมยจี้ ผมก็เกณฑ์เอาไว้ก่อนเลยฮะ และได้ critical ไปหนึ่งทีด้วย จังหวะนี้ผมตั้งใจจะปิดให้ได้หนึ่งตัวก่อนนะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ใช้เปลือกหอยมาด้วย น่าจะเปลือกหอยไม่ขึ้นพอดีฮะ ไอตัวที่อยู่ตัวบน แต่เขาก็ปิดเราไปหนึ่งตัว แลกกันนะ แลกกัน ถือว่าค่อนข้างเหนื่อยนะ <laughs> อันนี้ก็ฟิตฮุกไปหนึ่งทีเพื่อแบบเตรียม buff attack เอาไว้นะครับผม คิดว่าน่าจะไม่ตายไง คิดว่าเห็นเขาเล่นการ์ดมาหมดแล้วนะ ปึ๊บ แล้วผมก็เกณฑ์จี้ ผมต้องเริ่มแบบเร่งสร้างจี้เอาไว้แล้ว อันนี้คือมงไว้ก่อนนะฮะ ทำ damage ไป ดีที่เขาไม่เล่นนะ เขาจะเริ่มเก็บการ์ดไว้ให้ Terminator Solo เราก็ต้องทำแบบนั้นบ้างนะ <laughs> พืชเราเนี่ยยังพอสู้ Terminator ได้ ถ้าจี้มากพอ ถ้าจี้มากพอ ปึ๊บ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  อันนี้ผมลองวัดใจดูนะ ว่าเขาจะไม่ทิ้งเปลือกหอย ก็เลยเอาโคทาโร่ไปขั้นแทนนะครับผม ถ้าใช้ฟักทองขั้นแทนนี่ก็อาจจะแพ้ได้ อันนี้ฟักทองล้าง stun ไปก่อน แล้วก็แคคตัสชนดีละร้อยห้าสิบ โคทาโร่เกนจี้มา โอ้ยโชคดี critical ด้วยละ ถ้าไม่ติด cri เมื่อกี้เขาน่าจะเหลือเลือดประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่า แต่แล้วรอบสุดท้ายผมก็ได้เล่นสี่ใบนะครับผม ถ้าเขาตีผมไม่ตายเนี่ย แล้วเขาไม่ทิ้งเปลือกหงเปลือกหอยไว้ด้วยนะฮะ เราก็เลยได้ชัยชนะไป นี่คือการชนะ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นการที่เจอ Terminator สามตัวครั้งแรกแล้วเอาชนะได้นะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> สำหรับทีมรถถังฝั่งพระนครของผมที่ไปต่อสู้กับ Terminator มาอย่างสมบุกสมบันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เล่นทีมคล้ายๆกัน หรือว่าเป็นแนวทางในการสู้กับ Terminator นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ